สำหรับการเพิ่ม Yubikey หรือ Yokey นะครับ ที่สามารถต่อด้วย NFC ได้ ก็ให้ลูกค้ากดไปที่ตัวกลมๆตรงนี้นะครับ เพื่อเลือกบัญชีของตัวเองขึ้นมา เสร็จปั๊บ แตะไปที่ชื่อบัญชีตรงนี้นะครับ อ่ะ แตะไปที่ manage your Google Account นะครับ ปั๊บเนี่ย ให้ลูกค้ากดไปที่ Security หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นคำว่าตั้งค่าความปลอดภัย เลื่อนลงมา ตรง Passkey and Security Key ครับ ภาษาไทยก็จะเขียนเป็น Passkey and Security Key อ่ะ แล้วก็ คีย์ความปลอดภัยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็พิมพ์รหัสเข้าไปครับเสร็จแล้วเนี่ย อันนี้พอดีผมมีใช้ Passkey อย่างอื่นอยู่แล้ว ไม่ต้องสนใจนะ ปกติมันจะไม่มีอะไร ก็กด create passkey ครับ ก็คือเป็นการสร้าง passkey อ่า ให้เลือก use another device ครับ เสร็จปั๊บเนี่ย มันก็จะขึ้นมาตรงนี้แหละ set up security key ก็คือให้เรา ถ้าเกิดมี NFC เนี่ย ก็ให้เราเอามาแปะบนตัวข้างบนของมือถือแบบนี้ครับ ปึ๊บ เรียบร้อย มันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเขียนว่าเราได้เพิ่มคีย์ความปลอดภัยเข้าไปแล้ว ก็กดดันครับ เรียบร้อยครับ Security Key เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ จะตั้งชื่อให้ก็ได้ครับ